สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า วันนี้ขึ้นเรื่องใหม่นะคะ การบวกจำนวนคละ โดยครูชนิดาแก้วสุใสโรงเรียนบ้านตะลิงสูงนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งวิธีทำนะคะจำนวนคละมีทั้งจำนวนเต็มและก็มีทั้งเศษส่วนนะคะเอาตัวอย่างข้อที่หนึ่งคือสี่เศษหนึ่งส่วนสองบวกด้วยสองเศษสามส่วนห้า เอาได้เท่าไหร่ การบวกเศษส่วนนะคะหรือจำนวนคละเราจะบวกกันได้เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะเอาวันนี้ดูวิธีที่หนึ่งก่อนอ่ะตัวแรก คือสี่เศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะเราทำให้เป็น นี่จำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินทำให้เป็นเศษเกินโดยการเอาตัวส่วน คูณกับจำนวนเต็มก็คือสองคูณสี่ได้เท่ากับแปดใช่ไหมคะแล้วก็บวกกับหนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เท่ากับเก้าเพราะฉะนั้นเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษเก้าส่วนสองนะคะเอาตัวนี้คือสองตัวนี้คือห้า อ้าวคราวนี้ทำให้เป็นจำนวนคละ ไม่ใช่จำนวนคละ ทำให้ตัวส่วนเท่ากันโดยการคูณไขว้นะคะก็คือเป็นเศษสี่สิบห้าส่วนสิบตัวที่สอง สองเศษสามส่วนห้าเอาคราวนี้ทำกลับให้เป็นเศษเกินเหมือนกันก็คือ ก็คือ อ้าวก็คือเอาสองไปคูณกับห้าแล้วก็เอาสองไปคูณกับสามใช่บวกกับสามใช่ไหมคะสองคูณห้าได้สิบบวกสามเป็นสิบสามก็คือเขียนเป็นเศษส่วนได้สิบสามส่วนห้านะคะคูณไขว้ก็คือเราเอาสองมาคูณใช่ไหมคะสิบสามคูณสอง ห้าคูณสองเวลามาคูณคูณทั้งเศษและส่วนได้เท่าไหร่ก็คือได้สามสิบหกส่วนสิบนะคะอ่ะคราวนี้เราได้ตัวส่วนเท่ากันแล้วคือสิบกับสิบใช่ไหมคะอ้าวคราวนี้เราเอามาบวกกันได้เลยสี่สิบห้าส่วนสิบบวกด้วยสามสิบหกส่วนสิบตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนเท่ากันเราเอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยก็คือ สี่สิบห้าบวกสามสิบหกตัวเศษเหมือนเดิมตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือสิบนะคะ สี่สิบห้าบวกสามสิบหกได้เท่ากับ อ่าแปดสิบเอ็ดส่วนสิบ แปดสิบเอ็ดส่วนสิบ แปดสิบเอ็ดจำนวนนี้มันเป็นเศษเกินอยู่เราต้องทำกลับให้เป็นจำนวนคละโดยการเอาตัวตั้งคือแปดสิบเอ็ด เอาเปลี่ยนปากกาแป๊บหนึ่ง แปดสิบเอ็ดตั้ง เดี๋ยวลบก่อนลบก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังลบแป๊บหนึ่ง อ่ะ ปากกาแป๊บหนึ่งอ่ะ แปดสิบเอ็ด ตั้ง หารด้วย สิบอ่าหารด้วยสิบนะคะ สิบหารแปดไม่ได้ใส่ศูนย์ สิบคูณอะไรได้แปดสิบเอ็ดไม่มีใกล้เคียงคือสิบคูณ แปดได้เท่ากับแปดสิบ ลบเหลือ หนึ่ง ใช่ไหมคะอ่าลบเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้เขียนเป็นจำนวนคละได้ก็คือแปด เศษหนึ่งส่วนสิบสามารถตอบได้เลยสำหรับข้อนี้นะคะก็คือแปดส่วนแปดเศษหนึ่งส่วนสิบมาดูตัวอย่างข้อถัดไป อ้าวการบวกจำนวนคละอ้าวห้าเศษหนึ่งส่วนแปดบวกหนึ่งเศษ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองนะคะได้เท่าไหร่ข้อนี้ครูจะให้นักเรียนทำเป็นตารางการคูณนะคะเหมือนเดิม นะคะ เราทำเศษเกินจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเอาห้าไปคูณกับเราแปดคูณห้า แปดคูณห้า สี่สิบ สี่สิบบวกหนึ่งเป็นสี่สิบเอ็ดเขียนเป็นจำนวนคละใช่ไหมคะก็คือได้สี่สิบอ่ะ สี่สิบเอ็ดส่วนแปดคราวนี้ แปดกับสิบสองทำเป็นตารางการคูณแปดกับสิบสองนะคะ ตัวที่เหมือนกันก็คือ ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะเอาตัวนี้คือแปด แปดคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ก็คือแปดคูณด้วยสามเพราะฉะนั้นต้องคูณสามทั้งเศษและส่วนสี่สิบเอ็ดคูณสาม แปดคูณสามได้เท่าไหร่ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสามส่วนยี่สิบสี่ตัวที่สองอ้าว หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองนะคะทำให้เป็นเศษเกินสิบสองคูณหนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็นสิบสามส่วนสิบสองคูณอ่ะสิบสองคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ก็คือคูณกับสองเพราะฉะนั้นสิบสอง สิบสามคูณสองเท่ากับสามสิบ ยี่สิบหกส่วนยี่สิบสี่ใช่ไหมคะตัวส่วนเท่ากันแล้วอ่าเท่ากันแล้วเราเอามาบวกกันได้เลย ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสามส่วนยี่สิบสี่บวกด้วยเศษยี่สิบหกส่วนยี่สิบสี่ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราเอาตัวเศษมาบวกได้เลยใช่ไหมคะเอาหนึ่งร้อยยี่สิบสามบวกยี่สิบหกส่วนยี่สิบสี่ ได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแต่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าส่วนยี่สิบสี่มันเป็นเศษเกินเราต้องทำกลับให้เป็นจำนวนคละเอาตัวเศษตั้งคือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าตั้ง หารด้วยยี่สิบสี่อ่า ยี่สิบสี่หารศูนย์หารหนึ่งไม่ได้ใส่ศูนย์ใช่ไหมคะยี่สิบสี่หารไม่ได้ก็ศูนย์ ยี่สิบสี่คูณหก ก็คือหนึ่งร้อยสิบสี่แล้วค่อยมาลบเหลือห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้เขียนเป็นจำนวนคละได้ก็คือหกเศษห้าส่วนยี่สิบสี่ใช่ไหมคะสามารถตอบได้แล้วข้อนี้เป็นตารางการคูณนะคะสำหรับวันนี้ ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องนี้โดยใช้ตารางการคูณนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ